กับเช่นเคยในช่วงบทความไอทีนะครับ แปด เหตุผลที่ทำให้คุณชื่นชอบและอยากใช้ iPhone เอ็กซ์ เอส Max สำหรับใครที่เทใจมาทาง iPhone เอ็กซ์ เอส Max แต่ก็ยังลังเลจะซื้อดีหรือไม่ เรามาชมเหตุผลที่ช่วยสนับสนุนการตัดสินใจว่า iPhone เอ็กซ์ เอส Max มีจุดเด่นอะไรที่ทำให้คุณชื่นชอบและอยากได้นะครับ หนึ่ง หน้าจอใหญ่แต่ขนาดเครื่องใกล้เคียงกับรุ่น Plus นับว่าเป็นครั้งแรกของ Apple ที่ได้เปิดตัว iPhone ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ถึง หกจุดห้า นิ้ว แต่ดูเหมือนว่าขนาดแทบจะใกล้เคียงกับแท็บเล็ตอย่าง iPad mini เมื่อสัมผัสตัวเครื่องแล้วขนาดก็ยังคงไม่ห่างกับ iPhone รุ่น Plus อย่าง iPhone แปด Plus หรือ iPhone เจ็ด Plus มากนักนั่นเอง เนื่องด้วยการดีไซน์หน้าจอที่เต็มขอบ จึงทำให้การแสดงผลบนหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว มีความใหญ่เต็มตา แต่ตัวเครื่องก็ไม่ได้ใหญ่มากนัก และคงเป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถพกพาได้สะดวก สอง วัสดุพรีเมียม นอกจากความสวยงามที่เราจะได้เห็นกันภายนอกแล้ว วัสดุที่ห่อหุ้มตัวเครื่อง iPhone เอ็กซ์ เอส Max ด้านข้างเป็นขอบสแตนเลสสตีลเกรดเดียวกับที่ใช้ทำเครื่องมือทำศัลยกรรม และผ่านกระบวนการลงสีแบบ พี วี ดี เคลือบผิวด้วยไอสารที่ล้ำสมัยความเงางาม ส่วนกระจกทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็มีความแข็งแกร่ง และเทคโนโลยีจาก Gorilla Glass ให้ความแข็งแรงที่สุด สะท้อนความเงางามบนตัวเครื่อง iPhone เอ็กซ์ เอส Max ในทุกๆสี สาม การแสดงผลบนหน้าจอ Super Retina โอ แอล อี ดี จอภาพ Super Retina โอ แอล อี ดี บน iPhone เอ็กซ์ เอส Max เป็นการแสดงผลหน้าจอผืนใหญ่ขนาด หกจุดห้า นิ้วที่มีขอบเขตสีที่กว้าง ถ่ายทอดสีสันได้แม่นยำที่สุด การแสดงผลคมชัด มีการปรับความสว่างและคอนทราสต์ที่โดดเด่น ดูในทิศทางไหนก็สวย ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือดูหนัง ก็สัมผัสความชัดแบบเต็มอารมณ์ และด้วยความใหญ่จึงทำให้รอยส่วนรอยบากนั้นดูเล็กลง และไม่ขัดตาเหมือนกับ iPhone เอ็กซ์ เอส หรือ iPhone X ให้ความรู้สึกลืมรอยบากได้เลย สี่ ชิป เอ สิบสอง ที่ทรงพลังขนาด เจ็ด นาโนเมตร ชิป Bionic เอ สิบสอง ตัวใหม่ล่าสุดที่ติดตั้งใน iPhone เอ็กซ์ เอส Max iPhone เอ็กซ์ เอส และ iPhone เอ็กซ์ อาร์ มีขนาดเพียง เจ็ด นาโนเมตร แต่การทำงานทรงพลังที่มีการประมวลผลของ ซี พี ยู ถึง หก คอร์ โดยแยก สอง คอร์เป็นการจัดประมวลผลหนักที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากชิป เอ สิบเอ็ด และอีก สี่ คอร์ กับการจัดงานทั่วไปพร้อมกับลดการใช้พลังงานถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ ยังแยกการประมวลผลของ จี พี ยู เพื่อใช้ในการประมวลผลทางกราฟิกอีก สี่ คอร์ เร็วขึ้นกว่าเดิมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของการประมวลผล เอ อาร์ ก็มี Neural Engine รุ่นที่ สอง ที่ฉลาดและเร็วขึ้นสุดขั้วอีกด้วย สำหรับการใช้งาน iPhone X Max ไม่มีสะดุดแน่นอน ห้า กล้องใหม่ฉลาดกว่าเดิม ใน iPhone เอ็กซ์ เอส และ iPhone X Max ได้ติดตั้งกล้องที่มีเซ็นเซอร์และเลนส์ที่ดีขึ้น รวมถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด ด้วยตัวซอฟต์แวร์ที่จะช่วยให้การถ่ายภาพสวยงามอย่าง Smart เอช ดี อาร์ ที่มี เอ ไอ ในการช่วยปรับรายละเอียดของภาพทั้งไฮไลท์และเงาให้ภาพดูสวยงามมากขึ้น และมีการปรับปรุงการถ่ายภาพในที่แสงแสงน้อยอีกด้วย สิ่งน่าสนใจอีกอย่างคือซอฟต์แวร์ของการถ่ายภาพก็คือ Advanced Bokeh หรือและ Depth Control ที่ช่วยทำให้พื้นหลังของภาพละเอียดได้อย่างสวยงาม ในภาพหน้าชัดหลังเบลอ ซึ่งตัว Depth Control ที่มีอยู่ใน iPhone ทั้ง สาม รุ่น ได้แก่ เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ Max และ เอ็กซ์ อาร์ ตัว สาม ตัวใหม่นี้ ที่ผู้ใช้งานสามารถปรับภาพโบเก้พื้นหลังของภาพได้ตามต้องการ กล้องหน้า True Depth ก็แม่นยำมากขึ้น ให้ภาพหน้าชัดหลังเบลออย่างลงตัว และมีระบบ Depth Control คุมระยะชัดลึกด้วยนั่นเองนะครับ หก เครื่องใหญ่แบตก็ใหญ่ ถึงแม้ว่า iPhone เอ็กซ์ Max จะมีตัวเครื่องและการแสดงผลที่หน้าจอที่ใหญ่ขึ้น แต่ว่าใช้งานสามารถใช้งานได้นานเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงเมื่อเทียบกับ iPhone แปด Plus บวกกับแบตเตอรี่ขนาด สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ็ม เอ เอช ที่เป็นแบตเตอรี่ที่มีความจุเยอะที่สุดในบรรดา iPhone รวมไปถึงการจัดการประสิทธิภาพในการใช้พลังงานของ iOS ที่ทำให้ iPhone สามารถใช้งานได้นานถึงแม้แบตเตอรี่จะมีความจุเยอะมากเท่าสมาร์ทโฟนรุ่นอื่น เจ็ด กันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกแปด iPhone เอ็กซ์ Max มาพร้อมมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด ตามมาตรฐาน ไอ อี ซี หกศูนย์ห้าสองเก้า ที่อยู่ในน้ำลึกได้ไม่เกิน สอง เมตร เป็นระยะเวลาสูงสุดถึง สามสิบ นาที สามารถนำไปใช้ดำน้ำตื้นได้ในระยะเวลาที่กำหนด และสามารถทนต่อเบียร์ ชา กาแฟ หรือน้ำอัดลมได้อีกด้วยนะครับ และ แปด อันสุดท้ายก็คือเร็วและใช้งานง่าย ระบบ iOS เป็นที่รู้กันว่าดีนะครับ เพราะนี้ว่ามี ยู ไอ หรือ วี ที่ใช้งานง่ายและเป็นมิตรต่อผู้ใช้ไม่ต้องเรียนรู้เยอะ และ iPhone เอ็กซ์ เอส Max เองก็มาพร้อมกับ iOS สิบสอง ที่เป็น โอ เอส ล่าสุดที่มีการปรับประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีขึ้น และเมื่อทำงานร่วมกับชิป เอ สิบสอง Bionic แรม สี่ จี บี Touch Sample Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และ Neural Engine ก็ยิ่งทำให้การใช้งานลื่นไหลนะครับ ทั้งลื่นไหลทั้งเร็วและใช้งานง่าย ประทับใจคนใช้ไปอีกนานนะครับ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณชื่นชอบ iPhone X Max ซึ่งในหลักๆแล้วคือความใหญ่ของหน้าจอและแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ iPhone เอ็กซ์ เอส ส่วนเหตุผลอื่นๆนั้นก็มาพร้อมกับ iPhone X อยู่แล้ว แต่ซื้อจะช่วยเปรียบแต่อาจจะช่วยเปรียบเทียบได้สำหรับคนที่ตัดสินใจว่าจะซื้อ iPhone X iPhone แปด Plus หรือ iPhone X Max ก็ลองพิจารณาดูได้นะครับ ซึ่ง iPhone X Max iPhone เอ็กซ์ เอส และ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ก็เปิดจองตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา สามารถดูโปรโมชั่นแต่ละค่ายได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ในช่วงข่าวไอทีคงจะเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการชมด้วยนะครับสวัสดีครับ